โอ้โหวิ่งเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปชมความสามารถแมวน้ำดีกว่าเอาน้องติ๊กก่อน ให้น้องติ๊กดำน้ำไปเอาลูกกอล์ฟก็พร้อมแล้วโอเค let's go
จีด้านั่งลง
แมวน้ำสายพันธุ์นี้ในธรรมชาติดำน้ำได้ลึกร้อยเมตร ดำน้ำครั้งหนึ่งนะประมาณ หกถึงแปด นาทีด้วยกัน ดำน้ำได้นานๆก็เพื่อไปหาอาหารครับตามแนวปะการังตามป่าสลายใกล้ชายหาดขึ้นมาแล้วเอาลูกกอล์ฟให้ครูฝึกเรียบร้อย มาดูน้องโบบ้างครับน้องโบบอกลูกกอล์ฟมันง่ายไปลูกเดียวนี่เลยมีทั้งหกลูก ลูกอะไรครับลูกเทนนิส อันนี้ไม่ใช่มะนาวนะเทนนิส เดี๋ยวผมฝึกให้โยนลูกเทนนิสให้น้องโบรับครับน้องโบต้องเก็บใส่ตะกร้าเรียบร้อยดูจะทำได้จริงหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเต็มตัวลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง สาม สี่ ห้า สุดท้ายแล้วโบ เอาเรียบร้อย น้องๆไม่เห็นขยะที่ไหนนะครับก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะเก็บทิ้งลงถังให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ทิ้งไว้บนพื้นหรือว่าบนที่นั่งอะไรไม่ดีนะต้องทิ้งลงถังเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้องโบกันต่อนะครับคราวนี้ขอโชว์ด้านสายตาเป็นการรับสายยางนะครับห่วงยางห่วงยางไม่ใช่สายยาง ห้าห่วงด้วยกันเดี๋ยวดูว่าสายตาดีขนาดไหนพร้อมแล้วห่วงที่หนึ่ง ใน สอง สาม สี่ สุดท้ายแล้วโบโอ้โหไปไหนเนี่ยเอ้ยเชิญเรียบร้อย โอ้โหสายตาดีมาก สายตาดีขนาดนี้นี่หน้าตานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่ธรรมดา อ่ะดูน้องติ๊กดีกว่าข้ามเรื่องนะน้องติ๊กนะน้องติ๊กบอกเอาห่วงใหญ่ๆดีกว่าเป็นการกระโดดลอดห่วงครับ ring jumping มาเลย ครั้งแรกเอาแค่ห่วงเดียวพอ หลายๆห่วงไว้ที่หลังดูว่าหนุ่มติ๊กของเราตอนนี้ครับ กระโดดได้จริงป่ะ เห็นตัวใหญ่ๆที่โดดไหวหรือเปล่าไปประจำที่แล้วเร่งโฟกัสไปที่พี่วินได้เลยนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่พี่วินก็ฮิตแก๊ปมากกว่านะเอาเต็มตัวหนึ่งสองสามมาเลยโดดลอดห่วง เอาของจริง อันนี้ถ้าโดดไม่พ้นครูฝึกก็ กระโดดลงน้ำพร้อมน้องติ๊กได้เลยนะ เต็มตัวหนึ่งสองสามมาแล้วกระโดด พูดถึงเรื่องแก๊ปเนี่ยเดี๋ยวเราน้องๆเลยนะน้องๆหน่อยนั่งดูพูดถึงเรื่องแก๊ปมาแล้วอยากกินผัดไทยสโคผี สั่งไป ผัดไทย